สวัสดีครับ มาพบกับการวิเคราะห์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์คู่ ยู เจ ก่อนนะครับ เพื่อจะที่จะวางแผนในการเทรดวันจันทร์กันต่อไปนะครับ ว่า เราจะวางแผนกันทิศทางแนวไหนยังไงกันต่อ โอเค เรามาเริ่มกันเลยที่ Time Frame Day นะครับ Time Frame Day เนี่ยของ ยู เจ เนี่ยเขาก็จะปิดเป็นแท่งเทียนที่ค่อนข้างที่จะ เป็น bearish ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ชัดเจนมากเลยทีเดียว ทีนี้เราก็จะมาย้ำกันอีกทีหนึ่งก็คือตัว อาร์ เอส ไอ อาร์ เอส ไอ ของเขาเนี่ย ผมวาดใหม่นิดนึง ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยเขายกสูงขึ้นนะครับ แต่ว่าราคาของเขาเนี่ย มันต่ำลงแล้วก็ต่ำลง อาร์ เอส ไอ เขายกสูงขึ้น ก็จะบ่งบอกว่า เขามีแนวโน้มว่า จะเกิด Divergence ก็คือมีการเปลี่ยนทิศทางของราคาจาก ที่ เรามีสวิงที่เป็นแบบนี้ นะครับ ที่เราเห็นเป็นสวิงแบบนี้ เราก็อาจจะ เห็นเป็นสวิงอื่นแทนนะครับ ที่ไม่ใช่แบบนี้ การเกิด Divergence ก็เราก็จะมาอัปเดตกันเรื่อยๆแล้วกันว่าเขาจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่นะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูใน Time Frame สี่ชั่วโมงกันต่อ สี่ชั่วโมงกันต่อ เราก็ เราก็จะเห็นว่าเรามีการวาด trend line ตรงนี้ ก็คือผมเอา low ตรงนี้มา ลากมาตรงนี้นะครับ ยาวไปเลย แล้วก็ Copy แล้วก็ไปไว้ด้านบนด้านนี้ นะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็สามารถเห็นเป็นช่องได้เลยนะครับ เห็นเป็นช่องที่เขาวิ่งเป็นราคาของเขาที่วิ่งไป พอเขาวิ่งมาแถวโซนนี้ ก็มีการเทลงไปนะครับ ทีนี้ไอ้จุดเนี้ยที่ที่เห็นว่าเทไปเนี่ยในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยคือผมก็มีการวิเคราะห์ไว้ว่า ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ที่เราเห็นใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ก็คือวันศุกร์ที่ผมวิเคราะห์ไว้ ตอนเช้าและตอนช่วง ค่ำๆของวันศุกร์เนี่ย เราจะเห็นว่า ไฮของเขาเนี่ย ตรงนี้นะครับเขายกสูงขึ้นแล้วก็ ตัวทิศทางของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็เป็นไปตามราคานะครับ แต่ทีนี้ผมมาวัดดูจาก ตัว อาร์ เอส ไอ ของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักเกือบเกือบแปดสิบตรงเนี้ยนะครับไฮเดิม โดยที่เรายังไม่เห็นตรงนี้นะครับ พอช่วงที่ผมวิเคราะห์ก็คือจะเห็นว่า ราคาเนี่ย มันมาแถวโซนโซนของแนวต้านของ Time Frame Day ก็คือเขามาชนแถวๆนี้นะครับ ก็คือโซนที่เราวางไว้อะมันแถวๆนี้ เพราะว่ามันมีแนวตรงนี้นะครับ แล้วก็เทียบกันเป็นโซนนี้ แล้วเขาก็ ทะลุ ทะลุนะครับ ทะลุทะลุขึ้นมา ซึ่ง มันก็ทะลุได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นโซน เราก็ต้องบวกลบไป ในระดับหนึ่งนะครับ เขาทะลุได้อยู่แล้ว เราต้องบวกลบ ทีนี้พอมันมาถึงโซนที่ โซนที่ที่เป็นแนวต้านเนี่ย สิ่งแรกที่จะหาก็คือตัว pin bar พอเราหาตัว pin bar เจอเนี่ย คือผมไปทำวิดีโอ short ไว้ตัวหนึ่งนะครับใน YouTube ก็คือตอนที่เขาเปิด non-farm เนี่ย มันมีแท่งแดงเนี่ยออกมา ซึ่งผมก็คิดว่า มันเป็นไปได้ที่ตรงเนี้ยจะเป็นสัญญาณที่ถ้าไม่เป็น pin bar ก็เป็นตัว bearish engulfing ไปเลย ก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะลง เพราะว่ามันมาทำตรงนี้ ถึงแม้ว่าตอนที่วิเคราะห์เนี่ยเขาจะลงมาอย่างนี้ แล้วถ้ามันปิดจริงๆเป็นแท่งที่มีไส้เทียนยาวแล้วมีแท่งอยู่เนี่ย ก็ถือว่าเป็น pin pin bar ได้ครับ ผมก็เลยทำวิดีโอ short ไว้เพื่อบอกกับ ทุกท่านที่ติดตามว่าตรงนี้น่าจะเป็นโอกาสนะครับ พอทีนี้ว่าแท่งเขาปิดตัวมาจริงๆเนี่ย เราก็จะเห็นแท่งสีเขียวเนี่ยโผล่ขึ้นมา ก็คือแท่งเนี่ยมันเป็นแท่งที่ confirm ว่ามันมันมันจะลงนะครับ แท่งต่อมาเนี่ยผมก็มีการเข้า short ไปเหมือนกัน ผมก็ได้ราคาไล่ไปเลยนะครับ แถวนี้แถวนี้จนไปถึงประมาณหนึ่งสามสี่กว่านะครับ ก็ได้ราคาประมาณนี้ครับ ได้ประมาณแล้วก็พอแท่งต่อไปนี่ก็ลงยาวเลย นะครับ ก็คือตอน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยที่เรามองก็คือเพราะว่าตัว อาร์ เอส ไอ ของเขาเนี่ย ผมคาดว่าเขาไม่น่าจะทำจุดสูงใหม่ เพราะว่าเราเห็น ตัว pin bar โผล่ขึ้นแล้ว อาร์ เอส ไอ เขาเนี่ยอยู่ประมาณนี้ ก็เลยเป็นสัญญาณ Divergence ที่ค่อนข้างชัดในระดับหนึ่ง แต่ที่ผมวิเคราะห์ไว้เนี่ยก็คือผมก็ไม่คิดว่าเขาจะลงมาแรงมากขนาดนี้ เพราะยังคิดว่า เขาน่าจะต้องทำ ทำทำทิศทางอีกแบบหนึ่งก็คือที่ผมวิเคราะห์ไว้ก็คือเขาควรจะทำแบบนี้ลงมาแล้วก็ทำไฮใหม่สักครั้งหนึ่งเพื่อที่ จะลง มี divergence ก็คือตรงนี้เขามาตรงนี้แล้วก็ต้องย่อลงมาแล้วก็มีอย่างนี้โผล่ขึ้นมานะครับเป็นอย่างนี้เราก็จะเจอว่ามี divergence อีกตัวหนึ่งเพื่อเพื่อที่จะ sell กันต่อ แต่ว่า แผนเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า ตอนเนี้ย อาร์ เอส ไอ เขาลงไปต่ำการที่เขาจะไปทำ divergence อีกรอบหนึ่งโดยที่ high จะต้องสูงกว่าเดิมเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ เราก็เลยต้องหาแผนใหม่กันต่อ ทีนี้ เราจะมาดูว่าตัว ยู เจ เนี่ยสรุปเนี่ยในทิศทางวันจันทร์เนี่ย จะเป็นยังไงก็คือ โดยรวมเนี่ยทิศทางของ Day ทิศทางของ สี่ ชั่วโมงแล้วก็ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย เขาเป็นขาลงหมดเลย ก็ค่อนข้างที่จะแนวโน้มวันจันทร์เนี่ยเราน่าจะต้องหาจุด จุด sell นะครับเราไม่ควรที่จะเล่นหน้าหน้า buy ขึ้นไปต้องบอกว่าอันตรายมากเพราะว่า time frame ใหญ่ๆของเขาเนี่ยเวลาลงเนี่ยเขาลงค่อนข้างแรง คำแนะนำของผมก็คือใครที่มีออเดอร์ sell อยู่เนี่ย สามารถถือรอลากไปเลยนะครับสัก หนึ่งถึงสอง วันไปรอดูล่างๆนะครับตรงนี้นะครับ ดูว่าเขาทะลุไหมเพราะว่าใน time frame ของของ day เนี่ยเขามีสัญญาณ divergence อย่างที่บอกไปนะครับเพราะว่า time frame day เนี่ยถ้ามันเป็นจริงๆคือมันก็จะต้องมีทิศทางที่เปลี่ยนไปซึ่งก่อนที่ time frame day เขาจะเปลี่ยนไปเนี่ย time frame เล็กๆเราจะเห็นก่อนนะครับผมก็จะมาวิเคราะห์ให้ดูกันทุกวันนะครับ ถ้างั้นก็วันจันทร์นะครับเราหาโอกาส sell นะครับโดยที่เรา เราจะมองว่าแถวๆสัก หนึ่งสามสองจุดหกเจ็ด บวกลบสักสิบเหรียญนะครับ โดยประมาณก็หาจุด sell กันนะครับ โอเคใครที่ชื่นชอบอคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดติดตามได้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโดยเฉพาะวิดีโอ short ที่ผมทำนะครับเวลาเห็น แนวรับแนวต้านที่สำคัญมาแล้วมันโผล่มาให้เห็นเนี่ยผมจะพยายามทำให้ เร็วแล้วก็อัปเดตนะครับโดยปกติก็ทำแล้วก็ไม่นานนะครับในการอัปเดต ส่วนใหญ่ก็จะทันนะครับถ้าถ้าใครเห็นเพราะว่าปกติเนี่ยพอขึ้นมาถึงเนี่ยพอมันเกิด pin bar เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยลงเลยนะครับเขาจะต้องมี ขึ้นมา retest อีกสักครั้งหนึ่งแล้วก็เปิดเกิด อะไรอีกสักครั้งหนึ่งแล้วค่อยที่จะเป็นไปตามที่เราวิเคราะห์ไว้นะครับ โดยที่เป็นตำแหน่งแนวต้านแนวรับที่สำคัญสำคัญแล้วก็จะเป็นนะครับ ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ